สวัสดีค่ะผู้อยู่น้อง B_Fourever นะคะ กลับมาสู่ The Sims 4 Enchanted by Nature EP ที่ 6 แล้วนะคะ ลืม EP 6 กันทุกคนเนาะก็ตอนนี้คือโปรให้น้องเอน่ามาเก็บต้นไม้เพราะเริ่มวันเลยวันตอนนี้6โมงเช้าใช่แล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยฤดูหนาว ก็เดี๋ยววันนี้ก็ปีเตอร์แพนน้องก็ไปทำงานเหมือนเดิมอะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้น้องอะเล่นกันสองคนก็คือเดี๋ยวจะให้ปีเตอร์แพนอะไปทำงานที่ทำงานเลยอะแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นเอลีน่าแล้วก็จะเล่น Tinkerbell สองตัวเนาะเดี๋ยวว่าวันนี้จะไปตกปลาแต่ว่าเรา คือ เราจะไปตกปลาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ย่านสปูตริกูทุกคนมันเข้าได้อยู่ไหมเพราะว่าไอ้ที่ตกปลามันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะมันตกไม่ได้อ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันตกได้หรือเปล่าที่นั่นนะแต่ว่าคิดอยู่ว่าอาจจะไป Port of Atmore ที่เป็นเมืองท่าเรือทุกคนก็คิดอยู่ว่าอาจจะไปตรงนั้นแทนเพราะว่าอาจจะตกได้ถ้าไม่จริงๆก็ไปโอซิสปริงทุกคนวันนี้คือเพราะว่าเดี๋ยวจะ ตกปลาทำ exploration เสร็จเลยอันนี้ใช่อันนี้ขั้นนี้เนาะแล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ปะอีกขั้นหนึ่งก็คือหลับ outdoor 3 ครั้งอ่ะแล้วก็ให้ อาบน้ำอ่ะแต่ว่าอันนี้คืออาจจะยากนิดนึงเพราะต้องเลเวล9ทุกคนก็เดี๋ยวก็ค่อยๆฝึกทักษะไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำให้ exploration เสร็จแล้วกันเนาะแล้วก็แต้มปีเตอร์แพนอัพขึ้นแล้วนี่เราเป็น ability 1ได้1อันทุกคนเดี๋ยวเราคงจะแลกอันนี้มา influence relationship เนาะใน tier แรกก็ปีเตอร์แพนสามารถที่จะจัดการในส่วนของความสัมพันธ์ของเขากับซิมอื่นๆได้คือเหมือนเสกพลังเข้าตัวเองเพื่อที่จะจัดการกับความสัมพันธ์ของคนของเราอะไรเงี้ยเช่นโฟอ่ะเสกให้ตัวเองเพื่อที่จะจัดการในส่วนของความสัมพันธ์กับ Tinkerbell อะไรเงี้ยให้ดีหรือไม่ดีก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะใช่ส่วนขั้นที่2คือปีเตอร์สามารถที่จะ manipulate ความสัมพันธ์ให้กับซิมคนอื่นกับซิมอีกคนหนึ่งได้ก็คือระหว่างกันนะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าขั้นที่2เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองขั้นแรกก่อนดีกว่าเนาะและในส่วนของเอลีน่าเดี๋ยวฉันจะแลกอันนี้ให้แกคือมี2อันทุกคน2ขั้นนี้เนาะขั้นที่3อ๋อน้องเป็น Glimmer นะลืมบอกน้องเป็น Glimmerling แล้วก็ปีเตอร์แพนเป็น Brilliant เนาะเป็นขั้นที่4แล้วแล้วก็เอลีน่าเป็นขั้น3เนาะก็เดี๋ยวเพราะว่าจะแลกอันนี้ให้น้อง Sense of Harvestable ความสามารถนี้ทุกคนจะไฮไลท์ในส่วนของต้นไม้หรือพุ่มไม้ที่เป็นแบบสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เราอยู่ย่านเอเวอร์ดิวใช่ไหมมันจะไฮไลท์ทั้งหมดเลยว่าตรงไหนเก็บเกี่ยวได้ตรงไหนเก็บเกี่ยวไม่ได้เนาะแล้วก็อันนี้คือ Grow Eruption ก็คือมันจะทำให้พืชที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับน้องทุกคนจะโตมาเลยแบบบึ้มขึ้นมาแล้วก็แบบน้องจะแบบโอ๊ยโตขึ้นมามีแบบนั่นแหละทุกคน get เนาะก็คือแบบมันจะโตขึ้นมาเลยโดยแบบที่แบบไม่ต้องรอเวลาแล้วอะไรเงี้ยแต่บ้านเราทุกคนต้นไม้ทุกต้นอ่ะมันโตอยู่แล้วไงก็เลยแบบ ก็เลยว่าจะไม่แลกอันนี้มาเพราะว่ายังไม่แลกก่อนเพราะว่ามันน่าจะไม่จำเป็นขนาดในส่วนของความสามารถอันนี้เนาะเดี๋ยวเราแลกอันนี้ดีกว่าในส่วนของ Sense of Harvestable ปีเตอร์แพนทำงานตอน 10 โมงเช้าแต่ตอนนี้ 7 โมง 8 โมงละก็เดี๋ยวรออีก 2 ชั่วโมงค่อยไปที่ Court of Atmore ละกันด้วยความที่พื้นที่บ้านเราเนาะมันไม่มีที่ให้เราขายแล้วกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ
Apatola Chaba. Bepka. Meow Bouchard Station.
เราขายยาทุกคนก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเรา
Smurgs. Shumba Smurgs.
ล้มเลิกในส่วนของการขายของดีกว่า
Maisie Grove.
เนาะใช่เพราะมันไม่ได้จำเป็นขนาดเราก็ลากใส่ลากใส่ก็ได้อะอ๋อแล้วก็โฟไป
Craybow. Maisie Grove. Cray.
เลือก aspiration ใหม่ให้กับ Tinkerbell ก็คือ Chief of Mischief เพราะว่าเราจะได้เผื่อแบบเก็บแต้มไอในส่วนของเนี่ยคน
Ah.
reward point เยอะๆเนาะเพราะว่าเราเผื่อได้แลกพวกแบบ นิสัยใหม่ๆน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าแลกไว้ก่อนแลกไว้ก่อนเนาะโอเคปีเตอร์แพนทำงานทุกคน10 โมงแล้วเหรอว้าว10 โมงแล้วเดี๋ยวเราให้ปีเตอร์แพนทำงานที่ทำงานเลยเนาะเพราะว่าเราจะเล่น2ตัววันนี้ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาน้องสองคนไป
Luba Gloom.
Court of Atmore กันอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือทุกคนค่าความต้องการพร้อมใช่ไหมทิงเกอร์เบลพร้อมแล้วโอเคพร้อมหมดโอเคอ่ะเราไปที่
Ah.
Court of Atmore เลยดีกว่าเนาะคิดว่าน่าจะมีที่ตกปลาอยู่แหละ ไม่มีต้องไป Oasis Springs เนาะโอเคอะเดี๋ยวเรามาตรงนี้เนาะจริงๆเรามาตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเรามาล็อตนี้ก็ได้แต่ว่าเราอยากไปย่านอื่นบ้างอะไม่ใช่หรอก <laughs> คือเรามาแต่ย่านนี้อยู่แต่ย่านเอเวอร์ดิวเราไปย่านอื่นบ้างก็เลยแบบไปเที่ยวที่อื่นบ้างดีกว่าเนาะมาแล้วจ้าโอ้โห แค่เห็นหิมะแล้วก็รู้แล้วว่าเราตกปลาไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าตรงนี้ตกได้ไหมเนี่ยตรงนี้ตกได้ปะได้ไหม <laughs> Cannot fish เพราะว่ามันเราตกปลาไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันหนาวเกินไปอุตส่าห์มา อุตส่าห์มาเราไปข้างบ้านแล้วก็ได้อะที่มันมีล็อกว่างๆทุกคนน่าจะเข้าได้แหละมั้งเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าเข้าได้อยู่ซิมตกปลาไม่ได้เพราะไม่มีปลาอย่างนี้ โอ้ยตายแล้วตายฉันจะบ้าตายมันไปโอสปริงก็ได้ปะไอ้นี้ก็หิมะตกอันนี้ก็หิมะกระหน่ำอันนี้ก็ตกปลาไม่ค่อยไม่มีปลาอยู่ในนี้โอเคป่ะเดี๋ยวฉันไปโอซิสปริงก็ได้ว่าจะไม่ออกจาก ไอ้นี่อินิสกินคือว่าจะอยู่แค่อินิสกินเท่านั้นไม่ไปไหนเลยอ่ะต้องออกไปข้างนอกอีกดีมาเรามา Desert Bloom แล้วกันเนาะไม่ได้มาตั้ง2 อาทิตย์มั้ง <laughs> ตอนที่ทำกิจกรรม login อ่ะไม่ได้มาประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มั้งแต่แดเต็มเต็มแต่เดมเต็มแต่เดมโอเคเดี๋ยวเรามาที่นี่เราห้ามใช้ความสามารถปะถ้าเกิดใช้เราเป็นเลยปะ
Sarpava.
<laughs> คือจะ sway emotion ให้กับน้องไม่ใช่หรอกอะ sway emotion เนี่ยจะให้เป็นโฟกัสอะแล้วก็เดี๋ยวส่งน้องไปตกปลาแล้วก็เดี๋ยวให้หนูไปตกปลาตรงนี้นี่ไงมีปลาเด้งๆออกมาด้วยเดี๋ยวเรามาตกปลาตรงนี้ดีกว่า go fishing เนาะแล้วทิงเกอร์เบลหนูทำอะไรดีลูกทิงเกอร์เบลหนูไปเล่นกับคนอื่นแล้วกันเนาะ เนี่ยเอามาเล่นกับบิจอนหรือบิจอนเขาชื่อบิจอนใช่ไหมบิจอนอ่ะบิจอนเดี๋ยวขอเล่นกับแกหน่อยขอมาแกล้งๆเนาะเพราะว่า Chief of Mischief ต้องแกล้งคน10 ครั้ง ใช่ เล่นของน้องคริสตัลเรามาเล่นของ Tinkerbell อีก แล้วก็เรามีคนซิมไม่ชอบสองคนเหรอ อ๋อ เรามีอวันนี้แต่เราไม่ได้แกล้งเขาทุกคนเขามาแกล้งเราแล้วเราไม่ชอบหน้าเขาเฉยๆแล้วก็ไอริสอ๋อ ไอริสคือใครอ่ะ ไม่โหลดหน้าให้ฉันด้วยแล้วฉันจะรู้ไหมว่าใคร ไอริสใช่เพื่อนของนัทยาปะ อาจจะใช่อาจจะใช่อ๋อคนนี้เราไม่ชอบ แต่ว่าคนนี้เราแค่แบบมีค่าติดลบเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยไปทำให้คนนี้เขาไม่ชอบเราแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าเรามี dislike สองคนอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามามิชชีปไปจอนก่อนเดี๋ยวป้าจอนป้าจอนขอปิดชีพก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะ แกล้งแกล้งแกอ่ะใช่ ระหว่างรอเอน่าตกปลาให้ได้ละตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้คือเสร็จแล้วป้าถ้าเกิดว่าเราได้อ่ะ ว้ายตายแล้วทุกคนเสร็จแล้วทุกคนส่วนแอปพลิเคชันขั้นแรก <laughs> พูดจริงๆนะพูดจริง ๆ เลยแบบพูดแบบ ซีเรียสนะทุกคนว่าออกมาเมืองอื่นอะที่ไม่ใช่ย่านอีเวอร์ดิวอะทุกคน
Soul.
คือเกมลื่น
Huh?
ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับย่านเพราะย่านนั้นมันแบบมันค่อนข้างที่จะ เอฟเฟกต์เยอะนิดนึงแสงสีตะการตาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำให้แบบเปลืองแรมนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะแต่พอแบบออกมาย่านแบบย่านเนี่ยย่านแบบไอ้นะโอยสปริงเนาะโอ้โหเกมลื่นปืดลื่นปืดอุ้ยเดี๋ยวเราให้ที่เกิดมานี่ดีกว่ามาเข้าเมืองลึกลับดีกว่าเนี่ยไปให้น้องเข้าเมืองลึกลับเนาะซึ่งเดี๋ยวก่อนนะฉันลืมไปว่าฉันต้องกดอะไรบ้าง
Frida.
<laughs> ตอบคำถามฉันลืมไปเลยว่าตอบอะไรบ้างเท่าที่จำได้แล้วกันนะมันมีอะไรบ้างจำไม่ผิดอันแรกเลยคือเช็ค take wild path ปะอ่ะ check wild path แล้วก็อันที่สองคืออะไรนะฉันจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้อ่ะ check wild path แล้วก็ climb ladder ปะปีนบันไดขึ้นไปอ่ะแล้วก็ให้ทำอะไรอีก โอเค แล้วฝนก็ตกอีกฉันจะบ้า แล้วก็ให้ step on the ledge อ่ะ แล้วก็ ต่อไปคืออันสุดท้ายคือ travel ละฉันจำได้อยู่ travel to grotto นี่ไง โฟความจำดีขนาดนี้ใครบอกว่าจำไม่ได้แล้วตอนแรกอะงงจัง มาแล้วจ้า แม่ไม่ได้มาตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราชวนน้องเข้ามาด้วยน้องเอลีน่าเนาะ bring Elena to here อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้น้องตรงเนี้ยอาบได้ปะเพราะว่าถ้าอาบได้เพราะมันบ่อที่ลึก เออ เออ น่าจะไม่ได้ทุกคนแล้วก็คือพามาตอนแรกก็คิดว่าจะอาบได้อาบไม่ได้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวน้องมาขุดหาของแล้วกันเนาะ Tinkerbell คือตอนนี้ไม่มีอะไรให้หนูทำเลยอะลูก หนูไปหากบแล้วกันเนาะ หากบต่อคริสตัลเนี่ยลูกอะคือโพรู้สึกนะว่าโพชอบทุกอย่างของแพ็คนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยมันทำถึงอะทุกคน fairy มันทำถึงมากเลยอะโพรู้สึกว่าแบบทุกอย่างการแบบแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยมันทำถึงแล้วมันดีทุกคนมันดีมาก เออ แต่ว่าถามสิ่งที่โปไม่ชอบเลยของแพ็คนี้คือ aspiration ทุกคนมันสั้นอ่ะทุกคน get ป้าคือมันง่ายเกินไปอ่ะ ง่ายแบบมันง่ายมากไปดูก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของนิสัยต่างๆ อะไรเงี้ยก็โอเคนะนิสัยมีสามอันก็โอเคอยู่แต่สำหรับโปนะโปรู้สึกว่าแพ็คเนี้ยดูดีดูดีและโปชอบมากกว่าแพ็ค พูดได้ไหม ชอบมากกว่า Business Hobby อะรู้สึกชอบแพ็คนี้มากกว่า เพราะว่า Business Hobby ทุกคนมัน แต่ทุกคนก็รู้เนาะว่า มันแอบที่จะแบบยุ่งยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่าแพ็คเนี้ยมันเข้าใจง่ายมันเล่นง่ายดีทุกคนนะสำหรับโฟอะวันนี้คิดว่าปีเตอร์แพนน่าจะเลื่อนขั้นอยู่แหละมั้งอุ้ยได้เห็นชุดน้องเป็นชุดหน้าร้อนน้องคนเซ็กซี่มากเป็นนางผีเสื้อราตรีเนาะโอเคปะหนูขุดไปลูกไปเพราะว่าเราลืมไปว่าเมืองนี้เขาร้อนทุกคนแล้วก็ใส่ให้น้องใส่ชุดหน้าหนาวมาไอในส่วนของทักษะ natural living ทุกคนมันใช้อันนี้ inspire ผมเพิ่งรู้ว่าใช้ inspire เหรอวะ เหรอวะตอนแรกนิวใช้ค่าโฟกัสแต่ทุกคนก็คือมันใช้ค่า inspire จะเพิ่มเร็วขึ้นอะไรอ่ะมันคีย์ข้อความอะไรขึ้นมาอ๋อ ก็คือง่ายๆก็คือเหมือนว่าน้องไปเจอของที่ดีมาในทรายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะใช่น้องน้องมึนอะไรลูกอ๋อหนูได้ cow plant เหรอ โอเควิได้ยินเสียงนี้เลื่อนขั้นปะแก เลื่อนขั้นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ <laughs> ในข้อความยังขึ้นเยอะจังเลยนี่ไงมันขั้น7แล้วอุ้ย ลดนะพี่แพรนี่เลยลูกมา <laughs> มานี่เร็วดูมานี่มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันแล้วก็ทำไมทีเบลหนู อ๋อหนูเล่นมือถือแล้วเล่นทำไมอ่ะลูก <laughs> แล้วหนูจะเล่นทำไมอ่ะกลับมาบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวให้เอลิน่าไปอาบน้ำดีกว่าทุกคนแหลก กลับมาบ้านแหลกมากแต่อยู่ที่นู่นนะอยู่ที่เมืองอื่นทุกคนลื่นปืนลื่นปืนเลยเดี๋ยวเราให้เรามาอาบน้ำตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวทิงเกอร์เบลหนูไป regenerate เนาะแล้วก็ปีเตอร์แพนหนูเศร้าอะไรลูกอ๋อหนู เพื่อนเศร้าเราก็เลยเศร้าตามอ่ะเดี๋ยวเราให้ปีเตอร์แพนไปอันนี้ดีกว่าไปอันนี้นี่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 เนาะมาทำสมุนไพรต่อเดี๋ยวเรามาทำอะไรเพิ่มดีตอนนี้น้องเวล7ทุกคนเดี๋ยวเราให้น้องทำเป็น Fizzy Bunny Foot ไหมนี่ดีกว่าของปีเตอร์แพนเต็มกระเป๋าเลยเดี๋ยวเราขายบางอันทิ้งดีกว่าเนาะเช่นอันนี้ทิ้งเลยทิ้งเลยอ่ะอันนี้ทิ้งเลยออชิดทิ้งเลยแล้วก็เศษเดี๋ยวเก็บไว้อ่ะอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งเลยอ่ะแล้วก็ผงนี่เก็บไว้เนาะแล้วก็อันนี้ทิ้งเลยกบเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวของพวกนี้เราเก็บไว้แล้วก็ยาอันนี้เราเก็บไว้ดีกว่าเผื่อมีคนป่วยเนาะแล้วก็เก็บอันนี้ทิ้งทิ้งอ่ะนี่ทิ้งไปเลยแล้วก็นี่ทิ้งด้วยนี่ทิ้งอีกโอเคประมาณนี้ทิ้งของอุ้ย9,000เลยเหรอ ได้ของอะไรเยอะๆเนี่ย9,000เนี่ย นี่หรือเปล่าแก้วมังกรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราขายทิ้งดีกว่าเนาะ9,000เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บพวกของต่างๆแล้วก็นะตะกี้เอน่าหนูเก็บโห
Oh my god.
โอ้โหเอน่าลูกเดี๋ยวเก็บของในตู้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้มีของที่ต้องเก็บด้วยอ่ะแล้วก็อันนี้ขายทิ้งแล้วกันนี่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเดี๋ยวขายทิ้งเลยอุ้ย น้องไอ dead flower ทุกคน
ナイス。
โอ้โหหนูโชคดีมาก dead flower คือดอกไม้ที่ถ้าเกิดมีซิมตุยในบ้านทุกคนแล้วถ้าเกิดเราดอกไม้ให้กริมทุกคนกริมจะไม่เอาตัวเราไป เอออันนี้เก๋มากเดี๋ยวเก็บไปดีกว่าไปปลูกเนาะแล้วก็อันนี้ทิ้งเลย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 คือมาเคลียร์ของในกระเป๋าทุกคนเนาะเออแล้วมันมีอันนี้มา dead flower คือหนูโชคดีมากเอลิน่าหนูขุดของได้ดีมากนะของอันนี้ดีจริงๆทุกคนคือหายากด้วย dead flower เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ เออเราไม่ปลูกเองขั้นการแบบถ้าการทำสวนในคนถ้าไม่ถึง10อ่ะก็หาไม่เจอนะดอกเนี่ยแต่นี่คือเงินที่น้องขายได้ทุกคน31,000เมื่อกี้ให้เอลิน่าทุกคน read aura คุณพี่คนเนี้ยคุณพี่อีเคใช่ไหม <laughs> เขาชื่ออีเคใช่ไหมเออให้น้อง read aura แล้วมันขึ้นมาว่าเป็น blue เป็นสีน้ำเงินก็คือออร่าของคุณพี่อีเคเป็นสีฟ้าสีแห่งความสงบอ่ะแต่ทรงพลังฉันรู้สึกว่าคุณฉลาดและเข้าถึงอัตลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้อ้าวโอเคเขาเป็นคนใจเย็นเหรอคนเนี่ยอุ้ยตายแล้วเราต้องมีทักษะเลเวล4ในส่วนของ gardening อะว่าเลื่อนขั้นเขานะต้องเลเวล4แต่ว่าเรามีหยุดวันหนึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฝึกทักษะละกันเนาะ เช้าแล้วค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ทุกคนเดี๋ยวต้องพาน้องไปทำ quest ด้วยเนาะใช่แล้วก็เดี๋ยวโฟใช้ความสามารถที่ทุกคนในส่วนของไอเที่ยวแรกมาก็คือ fairy แล้วก็มันคือนี่อันนี้มันชื่ออะไรนะ Sense of Harvest Table ใช่ไหมลองดูซิว่าเป็นยังไง
Flipala,
บึ้ม
Flipola.
ไหนอะ ไฮไลท์ยังไงอะ ไฮไลท์ยังไงนี่หรอไอ้วิ่งนี่วิ่งนี่คือไฮไลท์ใช่ไหมอ๋อหรือเปล่าโอเคอะ harvest harvest ลูก harvest เนาะก็คืออ๋อนึกว่าจะเป็นไฮไลท์แบบปิ้งขึ้นมาอย่างนี้เลย อ๋อเป็นแค่แบบอ๋ออย่างนี้ไงนี่นี่นี่โอเคอ๋อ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 โอเคลูกขอโทษที่แม่ไม่รู้เองตอนแรกโบคิดว่าแบบจะเป็นแบบแสงแบบปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยอ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เราคิดเยอะเองอ่าอ่าโอเคโบคิดว่าโบจะเอาฟักต้นหนึ่งออกอ่ะเพราะว่าจะปลูกน้อง dead flower ด้วยใช่อันนี้ sage มีสองใช่ไหมตรงข้างหลังนี้คืออะไรข้างหลังนี่คือ ข้างหลังคือ sage เหมือนกันเอาตรงนี้ออกแล้วกันแล้วปลูกเป็น dead flower แล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ปีเตอร์แพนหนูต้อง ฝึกทักษะในส่วนของการทำสวนใช่ไหมเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว ให้เอลิน่ามา สอนดีกว่าในการทำในฝึกการgardening เนาะเพราะว่าน้องมี skill เยอะกว่าปีเตอร์แพนก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้น้องมาไกด์อ่ะแล้วก็เดี๋ยว Tinkerbell วันนี้น้องโชคดีไหมถ้าวันนี้โชคดีไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวหนูก็ไปทำgnome ต่อละกัน มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราพาน้อง mentor ใช่ไหมทุกคนเนี่ยน้องจะมีไอ้ mood อารมณ์โฟกัสขึ้นมามันดีตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดมันมีมันได้ขึ้นเร็วๆขึ้นทุกคนเนาะเฮ้ยนี่ใกล้จะเต็มแล้วนะใกล้จะเวล4แล้วเนี่ยเอาดีๆเอลิน่าวันนี้หนูโชคดีไหมถ้าเกิดโชคดีหนูไปขุดของต่อไม่ดีแต่หนูต้องขุดลูกเพราะว่าหนูต้องมีทักษะเยอะอ่ะหนูขุดหาของไปนะลูกนะแต่จริงๆเราก็ซื้อพวกหนังสือได้นะเอาดีๆแล้วก็ซื้อมาเลยเนี่ยแบบ ติ๊ก skill ตรงนี้เนาะแล้วก็หาไอ้ natural living ทุกคนเนี่ยลองหาดูเนี่ยตัว F ตัว G อ่ะแล้วก็ H H แล้วก็ K L M N นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วนี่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  Natural Living ซื้อมาติดตู้ไว้สักอย่างละหนึ่งแล้วกัน พลัง fairy เราแลกมามันมีไอที่เป็นเสกเมล็ดใช่ไหม เนี่ยเราแลกนี่มา manifest seed ทุกคน มันเหมือนจะเสกไอ เม็ดออกมาใช่ไหม
Ruwagish, Barbamore.
ได้อะไรมาลูก หนูได้อะไรมา Christmas rose อันเดียวเหรอ เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าปณิธานให้กับน้องแต่ละคนดีกว่านะเพราะว่าวันนี้วันปีใหม่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าปณิธานอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนนี่นี่ make resolution เนาะเดี๋ยวเรามาตั้งเป็น เพิ่ม skill ดีกว่าให้กับปีเตอร์แพรส่วนทิงเกอร์เบลหนูเป็นอะไรลูกไหมหนูไปทะเลาะกับเขาล่ะเราว่าเราเลือกเป็นเพิ่ม skill เหมือนเดิมแหละแล้วก็เดี๋ยวรอเอน่าออกมาตอนนี้น้องชาร์จพลังอยู่แล้วก็ค่อยเลือกในส่วนของ resolution แล้วกันเนาะเราก็คงน่าจะเลือกอันเดียวกันให้กับ เอลิน่าเนาะก็คือเป็นเพิ่ม skill อ่ะใช่เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็ต้องเพิ่ม skill ในส่วนของไอ้ skill gardening อ่ะใช่แล้วก็ไออันนี้โปว่าเดี๋ยวเราไปนั้นเลยไหมไปสปูดดิกูเพราะว่าสปูดดิกูเขามีบาร์และบาร์มีทีวีด้วยเราไปตรงนู้นเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอเที่ยงคืนใช่เพราะว่าวันนี้เราต้องแบบ มี เขาดาวใช่วันนี้วันแบบวันสิ้นปีแล้วอะไรเงี้ยอุ้ยเราเล่นมาสักปีหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ยจริงปะ จริงป้าเล่นมาปีหนึ่งแล้วเหรอในซีรีส์เนี้ยไวนะ6 EP ปีหนึ่งอ่ะมาแล้วพร้อมกับเมืองที่หิมะตกเต็มเลยทุกคนเนาะโอเคอะแล้วก็เดี๋ยวโพจะให้น้องเนาะมาใช้อันนี้ทุกคนในส่วนของพลัง fairy เพราะน้องมีค่า inspire พอดีเลย แล้วเราจะให้น้องไปขุดหาของไงก็เลยว่าเดี๋ยวจะ project emotion ก็คือ เป็นการบึ้มพลัง emotion ไปเลยบึ้มนี่เนี่ยเนาะแล้วก็น้องก็จะมีค่า inspire นี่เห็นไหม นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้น้องไปขุดหาของเนี่ยเดี๋ยวปีเตอร์แพนก็ต้องมาขุดหาของเลยนี่ว่าเดี๋ยวให้ปีเตอร์แพนมาขุดหาของดีกว่าเพราะว่าน้องก็ต้องมี ไอ ในส่วนของทักษะนี้เต็มด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวหนูมาขุดหาของทำน้ำยาละกันแล้วทำไมทิงเกอร์เบลมันมีค่าความสัมพันธ์คนนี้อีกแล้ววะ มันมีค่าความสัมพันธ์กับคนนี้อะคริสโตเฟอร์เนี่ยโรบินหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงมีค่าโรแมนติกกับเขาลูกแต่รู้สึกว่าน้องขุดได้แบบพวก cow plant เยอะมากเลยเนาะคือแบบตอนนี้คือได้มาอีกแล้วทุกคน cow plant อะเนี่ย <laughs> ได้มาอีกแล้วคือหาง่ายมากเลยเพราะว่านะถ้าแบบทักษะสูงอาจจะได้แบบ cow plant ง่ายๆเนาะใครโทรมา ใครโทรมาฉันเห็นคุณทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทำอะไรวะถ้าซิมเราสกปรกทุกคนแล้วไม่มีที่ให้เราอาบน้ำเนาะก็มามีคน sink เนาะแล้วก็เนี่ยสแปมไป wash hand wash hand ไปเรื่อยเดี๋ยวน้องก็สะอาดอยู่ทุกคนเนาะมันคือ สิ่งมหัศจรรย์ทุกคนตัวเปื้อนแต่เรามาล้างมือก็คือสะอาดเลยเนาะนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ของเกมซิมสี่นะคะว่าการที่เรามา wash hand บ่อยๆทุกคนค่าจริงก็เพิ่มขึ้นแล้วน้องก็ตัวสะอาดขึ้นทิงเกอร์เบลก็เมาช่ำเลยเมาคนอื่นไปทั่ว ตอนนี้คือหนู เพื่อจะดูว่าหนูมีค่าโรแมนติกกี่คนละ2คน ดันยากับคริสโตเฟอร์โรบินเนาะโอเคมี2คนก็ดีลูกอย่าเยอะกว่านี้เลยแม่จะปวดหัวแต่ว่าเรามาเข้าดาวเขาดีกว่าทุกคนว่าตอนนี้เขาเริ่มเข้าดาวกันละเดี๋ยวเรามา watch New Year Eve TV ด้วยกันอ่ะมาลูกมาหนูก็เมาเกินหนูเมาทั้งวันแล้วเนี่ยทิงเกอร์เบลลูกเรามาดูสองสาวซีรีส์นี้ดีกว่าทุกคนนี่เทียบความสวยเขาสวยคนละแบบเนาะอีกคนนึงแบบสวยหวานอีกคนสวยแบบสวย cute ๆอะไรอย่างงี้มีความเฉียวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คนละแบบกันสำหรับโฟนนะอุ้ยคุณพี่ตัดหน้าหนูแล้วมองหนูด้วยหล่อจังเลยคิดอะไรกับหนูปะเนี่ยคุณพี่ขารอใกล้เที่ยงคืนแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันน้องจะเริ่มเชฟชูบี้ตอนเที่ยงคืนใช่ไหมก่อนใกล้เที่ยงคืนอะไรเงี้ยสัก5 ทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะมาละมาเริ่มมาละเริ่มมาละชับชูบี้นะเออเออเอออะเออเออ เชฟชูบี้ใกล้เที่ยงมันคือถ้าเกิดว่า5 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคนคุยกันเสียงดังมากเกิด5 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเนาะเริ่มชับชูบี้กันแล้วเนาะก็คือเหมือนแบบ Happy New Year อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะดูฟังเสียงน้องแล้วกันเนาะ ชับชูบี้ แล้วคนก็รวมตัวกันเยอะมากเลยที่เนี่ยเพราะว่าแบบมันเป็นที่ที่มีทีวีอ่ะทุกคนเนาะก็เลยแบบจะมีการรวมตัวกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะลูกอ่ะชับชูบี้ชับชูบี้ ชับชูบี้ อ่ะ3 2 1 Happy New Year เอ <laughs> Lifestyle at least ทุกคนเกิดขึ้นแล้วที่เบลรู้สึกว่าเขาจะสูญเสียไอ technophobia ไปเพราะว่าน้องดูทีวีเยอะทุกคนอ่ะลูกกดกดกันอุ้ยทิงเกอร์เบลมากอดปีเตอร์แพนด้วยน้องน่ารักจังอ่ะแล้วก็ปีเตอร์แพนไปไหนลูกปีเตอร์แพนไปกอด
Shalip
ชิงไปแกหึงปะแกหึงไหมเนี่ยฮะวิรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่าปะกลับบ้านดีกว่าเนาะกลับไปบ้านดีกว่าปะทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไปปล่อยให้ปีเตอร์แพนทำงานอุ้ยเราพาลูกค้าบ้านดีกว่าได้เล่นน้องด้วยดีกว่าเนาะโอเคปะกลับบ้านเลยดีกว่า เช้าแล้วค่ะทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้น้องเวล6คุณมาโฟนให้น้องมานอนกลางดินกลางทรายตอนนี้เวล6แล้วนะเดี๋ยวปีเตอร์แพนหนูตื่นยังลูกหนูไม่ตื่นอีกเหรอทำไมหนูตื่นช้าจังเลยลูกอ่ะอย่าลืมตื่นนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้น้องทิงเกอร์เบลโชคดีมากๆเลยช่างเถอะหนูโชคดีหนูไปทำลูกหนูไปทำงานช่างให้เยอะๆเนาะ <laughs> หนูไปทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้อ่ะหนูทำเป็นอะไรแพงๆมีอะไรแพงๆบ้างอ่ะ Wooden Throne อ๋อที่เราได้มาใช่ไหมเราทำอะไรดีอ่ะเราทำเป็น toilet ละกันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องให้น้องมาดูต้นไม้ด้วยอุ้ยต้นไม้เอลีน่าลูกเหมือนไล่พิกซี่ออกก่อนตอนนี้พิกซี่มาบ้านเราเต็มเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องให้น้องเก็บเกี่ยวของด้วยแล้วก็ตรงนี้คือต้นไม้ฉันต้องดูแลไหมตรงนี้ maintain แล้วนี่ไงเดี๋ยวเรามา maintain ต้นไม้ดีกว่าเนาะอย่าลืมเดี๋ยวเราลืมดูแลทุกคนเดี๋ยวน้องจะตุยเย่ต้นไม้เดี๋ยวน้องก็จะเศร้าอีกอะสงสารอะโอเคเวลางานของปีเตอร์แพนเริ่ม9 โมงวันเริ่ม10 โมงเดี๋ยวเรามานัดลูกค้ามาบ้านดีกว่าเนาะแล้วก็ทำงานที่บ้านนี่แหละอ่ะโอเคคุณป้าเข้ามาแล้วนี่ไง คุณยายจ๋าป่วยเป็นอะไรเอ่ย ไม่มีไม่มี เหมือนจะไม่มีบอกนะว่าเป็นอะไรทุกคนแต่ตามตัวไม่มีอะไรเลยเนี่ยเนาะตัวปกติเลยน่าจะแบบไม่ได้มีอะไรมากมั้งวันนี้ โอเค ตอนนี้เรา quest เราเสร็จทุกคนในส่วนของการที่ดูว่าเขาเป็นโรคอะไร เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณป้าคนนี้เขาป่วยเป็นโรคอะไร identify ทุกคนเนาะเป็น emotional distress หรอ มีแค่อันเดียวเลย เออเราต้องไปทำยาใช่ไหมคือเราสามารถรักษาเขาเลยได้ไหมหรือว่า เราต้องไปทำยา คือเรามีทาง fairy ไงไม่ใช่หรอ <laughs> เลยว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรารักษาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหม โอเค เสร็จแล้วเหรอเอาฉันไม่รักษาเขาเลยนะเอาดีๆอ๋อแต่เขาเป็นแค่นี้ไง เขาเป็นเหมือนแบบ อารมณ์แปรปรวนเฉยๆไม่ต้องรักษาก็ได้อะไรแค่พูดเฉยๆอ๋อโอเคโอเคอ่ะตัวนี้คือ ว้าวใกล้จะ8แล้วทุกคนเนาะเลิศเกินนั้นหนูไปฝึกไปศึกษาเพิ่มดีกว่าในการทำน้ำยาเนาะเอลีน่าลูกหนูไปฝึกทักษะต่อดีกว่าตอนนี้ทักษะการขุดหนูเท่าไหร่อะลูกนะตอนนี้เหลือ6แล้วเหรอไว้ไวจางหนูมาขุดของต่อดีกว่าลูกไปอ๋อแต่วันนี้น้องเอลีน่าโชคไม่ดีนี่ เนี่ยน้องแบบ bad luck เลยวันเนี้ยก็เลยขุดหาของไม่ค่อยได้ทุกคน อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกแล้วก็ตอนนี้ Ability Point น้องปลดล็อกมาแล้วอันนึงตอนแรกนี้ดีกว่าเนี่ย Grow Eruption คือมันจะโตมาเลยแบบบึ้มขึ้นมา <laughs> เนาะแล้วแรกอันนี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็เดี๋ยวปีเตอร์แพนตอนนี้คือ ability ไม่เพิ่มเลยใช่ปะเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปฝึกในทักษะในการทำแบบ ability fairy เนาะเดี๋ยวเรามาหาคนแล้วก็เดี๋ยวมาแกล้งเขาอ่ะ มาเดี๋ยวเราลองให้น้องมา grow eruption กับต้นไม้ตรงนี้คือปลูกใน Dead Flower ไว้เนาะแล้วก็อันนี้ปลูกเป็น basil ไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเกิดเราใช้ความสามารถปุ๊บเป็นยังไง ถ้าให้จำได้เลยคือมันจะบึ้มขึ้นมาทุกคนแบบไอ้ต้นไม้คือมันจะโตมาเลยเนาะเดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นยังไงลูกอ่ะบึ้มไปลูก บึ้ม นี่เนาะก็คือโตเป็นแบบโตต้นโตไปเลยทุกคน แล้วก็เราก็ไปให้มันโตทุกคนคือตอนนี้คือ ability point เพิ่มมาหนึ่งอันละเดี๋ยวเราแลกเป็นอันนี้อย่างที่บอกเลยคือจะแลกเอ็ม embrace relationship change อย่างที่บอกเลยคือว่าถ้าเราใช้ความสามารถ fairy ที่มันดีอะทุกคนค่าความสัมพันธ์จะเพิ่มขึ้นเนาะโอเคแลกอันนี้ละกัน เราเจอเหยื่อของเราแล้วคนนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเขาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกล้งเขาดีกว่า ใช่คุณพี่ค่ะ คุณพี่ คุณพี่หายไปไหนอ่ะคุณพี่เอาไปเป็น The Hulk มาแทน The Hulk กัน The Hulk The Hulk มาแล้วเดี๋ยวเรามา respectful The Hulk ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาแกล้งๆเขาทุกคนใช่ไปไหนอ่ะมีอะไรให้เราให้แกล้งเขาได้บ้าง ship รักไหมแล้วก็มา increase ก็ได้อะแล้วก็คุณพี่คนนี้ตะกี้เห็นอยู่เขาป่วยใช่ไหมเนี่ยเขาป่วยเป็น emotional woe ทุกคนที่มันแบบเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นวงวงอ่ะเออเดี๋ยวเรามาแกล้งเดี๋ยวเราแกล้งว่าเดี๋ยวรักษาเขา ไม่แกล้งรักษาเดี๋ยวรักษาเขาดีกว่าเนาะคนนี้ใช่จะได้เพิ่มค่าด้วยอุ้ยเพิ่มแล้วโอเคดีมากลูกเดี๋ยวหนูไปรักษาเขาก่อนดีกว่าเนาะแล้วบินท่านี้อีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเราแลกแต้มดีกว่าแลกแต้มให้ปีเตอร์แพนก็คือนั่นเป็นอันนี้แล้วคุณเอาอันนี้ก่อนเนาะในส่วนของที่เราจะอันนี้เราไม่ได้ลองเลยนี่หว่า เออเดี๋ยวเราลองนี่กับคนอื่นดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองอันนั้นซีในส่วนของที่มันเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนาะมันคืออันไหนนะป้านี่ป้า influence relationship แล้วก็ อ๋อเลือกคนได้เลยเหรอ เราเลือกเป็นไทเทเนียไหม ไทเทเนียอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นอ๋อ เลือกอย่างนี้เลยว่าให้เป็นแบบเพิ่มบวกในส่วนของ friendship หรือว่าเป็นโรแมนติกหรือจะเป็นfriendly ที่มันลดลงเนาะแล้วก็หรือว่าลดลงในส่วนของโรแมนติกเราลองเพิ่มไหมเป็นยังไงอ่ะ
Be shumpy.
เออ ปึ้ง เป็นรูปหัวใจอุ้ยน่ารักจังเลยเหมือนแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้คือเป็นไงบ้างในส่วนของเขากับเราอ่ะก็เพิ่มมานิดนึงโอเค เนาะเราใช้แต้มเยอะไหมตะกี้ลืมดูเลยเราใช้แต้มเยอะไหมในส่วนของอันเนี้ย ใช่ โอเคโอเคก็ ดีเพิ่มความสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดเราลองไหมเราลองกับ Tinkerbell ไหมเพราะว่า
Uh-huh.
เราจะให้ Tinkerbell ทุกคนมีคนเกลียด <laughs> อยากให้เรามีคนเกลียดเพราะว่าใน aspiration ใช่ไหมมันต้องมีคนเกลียดหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวจะหาคนสักคนหนึ่งซึ่งเราว่าจะเอาคนนั้นน่ะคนที่เราเกลียดอยู่แล้วเอาคุณพ่อไหม <laughs> คุณพ่อไหมเราไปต่อยเขาทุกคนแย่งของขวัญอ่ะก็เลยเดี๋ยวเราให้เขามีค่าความสัมพันธ์ที่มันลดลงดีกว่าเอ้ยได้แล้วนี่ไง
Oh.
มีคนเกลียดสองคนได้แล้ว
Aha.
เป็นแบบโกงๆเนาะเอ้ยก็เลิศก็เลิศก็เลิศดีก็เลิศดีแต่ว่าค่าความสัมพันธ์มันจะลดนะตะเกียโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากเลย <laughs> พาน้องเที่ยวไม่ได้อยู่บ้านเท่านี้แค่ไม่ได้อยู่บ้านเลย ก็พาไปนู่นไปนี่เนาะวันนี้ก็คือแอบหนีเที่ยวแหละใช่
Monerio
ก็
of
เออเดี๋ยวก่อนนะ
Sister.
อ้าว
Shep Marmu.
Huh?
เออลูกเออโดนแกล้งเองเป็นไงสมหน้า Tinkerbell เนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันศุกร์เนาะก็วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะบ๊ายบายจุ๊บหมวก บ๊ายบาย
Uma.